รู้หรือไม่ปลาแซลมอนแสนอร่อยนั้น มีขั้นตอนการผลิตอย่างไร เราจะเริ่มกันตั้งแต่ปลาแซลมอนตัวเป็นๆผ่านขั้นตอนการผลิตไปจนถึงพร้อมทาน ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ ขั้นตอนที่ 1 การจับปลาแซลมอนจากแหล่งผลิต โดยแหล่งกำเนิดของปลาแซลมอน เราจะแบ่งออกเป็น 2 แหล่ง แหล่งที่ 1 คือการจับปลาแซลมอนที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติ โดยส่วนใหญ่แหล่งธรรมชาติจะมาจากทะเล阿拉สกา ส่วนแหล่งที่ 2 ได้มาจากการเพาะเลี้ยงปลาแซลมอนในฟาร์ม ซึ่งโดยการเลี้ยงนั้นเราจะเลี้ยงคนละที่คนละแหล่งกับที่เป็นแหล่งจากธรรมชาติ คือการเลี้ยงในฟาร์มนั้น ส่วนใหญ่เราจะเลี้ยงที่ทะเลแอตแลนติก สัดส่วนปลาแซลมอนที่เรารับประทานกันในปัจจุบันนี้ คิดมาจากปลาแซลมอนที่ได้จากธรรมชาติ 20% และปลาแซลมอนที่ได้จากฟาร์มเลี้ยง 80% ปลาแซลมอนเลี้ยงกับปลาแซลมอนธรรมชาติจะแตกต่างกัน เราจะดูจากสีของเนื้อปลา โดยปลาแซลมอนจากธรรมชาติจะมีสีแดง ส้ม หรือสีชมพู ขณะที่ปลาแซลมอนเลี้ยงจะมีสีส้ม กึ่งชมพู ส่วนลายไขมันนั้น ปลาแซลมอนธรรมชาติจะมีเส้น ไขมันน้อย มีสีขาวจางๆ ส่วนปลาแซลมอนเลี้ยงจะมีแถบไขมันเยอะและหนากว่า เมื่อเราจับปลาแซลมอนได้แล้ว จะไปสู่ขั้นตอนที่ 2 เราจะนำปลาแซลมอนที่ได้ผ่านสายพานลำเลียงเข้าสู่กระบวนการผลิต ซึ่งแต่ละตัวของปลาแซลมอนนั้นจะผ่านการชั่งน้ำหนัก ขั้นตอนที่ 3 ปลาแซลมอนทุกตัวจะถูกตัดหัวออก และแยกการลำเลียงออกจากกัน ขั้นตอนที่ 4 จะทำการล้างทำความสะอาดปลาแซลมอนทั้งตัว หลังจากนั้นจะทำการผ่าปลาแซลมอนตามแนวยาวออกเป็น 2 ชิ้น โดยกระดูกจะหล่นไปตรงกลาง ส่วนเนื้อปลาจะแยกเป็น 2 ทางไหลไปตามสายพาน โดยชุดมีดที่ใช้ในการตัดปลานั้นมีคุณภาพสูงมาก สามารถแล่ก้างชิ้นปลาออกจากเนื้อได้อย่างแม่นยำ ขั้นตอนที่ 6 การตัดแต่งขนาดของชิ้นปลาให้ได้ตามขนาดตามที่ลูกค้าต้องการ การตัดแต่งชิ้นปลานั้นจะใช้มีดที่มีความเร็วสูง และสามารถขยับซ้ายขวาได้ ขั้นตอนที่ 7 เป็นการลอกหนังปลาออกจากชิ้นปลา ซึ่งสำหรับลูกค้าที่สั่งแบบชิ้นใหญ่ ชิ้นปลาที่ถูกลอกหนังแล้ว จะผ่านการชั่งน้ำหนัก และเข้าสู่ขั้นตอนการแพ็คเพื่อเตรียมส่งให้กับลูกค้าต่อไป แต่สำหรับลูกค้าที่ต้องการชิ้นเล็กจะเข้าขั้นตอนต่อไป นั่นคือขั้นตอนที่ 8 การหั่นสไลด์เป็นชิ้นเล็กๆพอดีคำเพื่อให้ง่ายต่อการรับประทาน โดยเจ้าเครื่องนี้สามารถหั่นได้ความเร็วสูงสุด 200 กิโลกรัมต่อชั่วโมง และสามารถหั่นสไลด์แบบบางๆ ได้ทั้งด้านเฉียงและด้านบน ก่อนจากกันเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆแบบนี้ จาก TechMan ที่เดียวเท่านั้น